สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวเรามาเสนอเต๋า จะว่าเป็นเต๋าพิเศษแล้วกันนะครับเป็นเต๋าพิเศษเต๋ามีเสียงนะครับแต่เราทำ3หน้านะครับ เราทำ3หน้านะครับเราทำ3หน้าดูหน้าเต๋านะครับดูหน้าเต๋านะครับดูหน้าเต๋า ดูงานครับเราทำ3หน้าเราทำ6 4 2นะครับ จะว่าพิเศษยังไงครับ1มีเสียงออก2มันเหน็บไปในตัวนะครับเหน็บ6 4 2ครับ6 4 2นะครับ ลูกค้าที่เคยถามว่าเนี่ยเต๋าปิดเอี่ยวนี่ครับเราก็ทำแบบนี้นะเต๋าปิดเอี่ยวเนี่ยปิดเอี่ยวปิด3คือเต๋าตัวนี้เลยครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่จะไปเขย่าแล้วปิดเอี่ยวปิด3เลยครับเหมาะเลยครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบฟังดูว่ามันจะมีเสียงออกจริงหรือเปล่าแล้วมันจะแก่6 4 2หรือเปล่านะฮะ เวลาเสียงมามันจะเสียงยังไงลูกค้าถามมาผมก็ตอบได้บอกว่าเสียงมันจะรัวแบบนุ่มๆนุ่มๆทุ้มๆนะครับ เสียงมันจะทึบนุ่มๆทุ้มๆนะครับลองฟังพร้อมๆกันนะครับ ถ้าเราฟังไม่ได้เราก็อาศัยแทงลูกขยันนะครับถ้าเสียงแบบนุ่มๆทุ้มๆเราก็สามารถแทงได้เต็มตัวเลยนะครับ ลองดูครับเต๋าตัวนี้มันแก่642หรือเสียง642นะครับเหน็บเนื้อ642ก็ได้ครับ เราจะว่าเหน็บเนื้อก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีความขยันมากเลยลองดูนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับมีแน่ครับ642เนี่ยถ้าเราเบียดหน้าเสือเล่นนะครับเปิดนี้ลูกคนเขย่าบอกเลยนะกัก64ครับไม่สู้2เรากัก42ไม่สู้6นะครับเราเอา4มาล่อนะครับ เอาลองดูนะครับว่ามันจะแก่อย่างที่คนเขย่าพูดหรือเปล่าครับ422นะครับไฮโลออก422เราได้ทุกตัวเลยนะครับ เรากัก64ไม่สู้2กัก42ไม่สู้6นะครับ เราบีบเอานะครับ เป็นเต๋าเหน็บนะครับเป็นเต๋าเหน็บพิเศษนะครับเหน็บพิเศษไม่มีอะไรนะครับ ตรวจได้โยนเหมาะสำหรับงานลงบอลเลยครับงานตัวนี้เราทำ3หน้านะครับเน้นทำ3หน้าครับหน้าเดียวเราไม่ทำ2หน้าเราจะทำ2หน้าขึ้นไปนะครับ2หน้า3หน้าเราทำได้ครับลองดูนะครับ อ้าวเปิดนี้อีกแล้วครับ เปิดนี้ก็มีอีกครับเนี่ยกัก64ไม่สู้2อีกแล้วครับกัก42ไม่สู้6เราเบอร์4มาล่อแล้วส่วนมากพวกเสือเซียนๆน่ะเขาจะขายเบอร์4กันนะครับลองดูว่าเนี่ยลองดูว่าจะมีหรือเปล่าความขยัน ของเต๋าชุดนี้นะเราทำมา642นะครับ เห็นไหมนะครับลูกค้าออก442ครับ442เราได้เปรียบครับไฮโล เหมาะสำหรับงานลงบ่อนเลยครับงานลงบ่อนที่บ่อนไหนที่มองหา เต๋านี่ตัวนี้เลยนะครับบอกได้เลยครับได้เปรียบเยอะเลยครับ เต๋าไม่มีแผลไม่มีหลักฐานเลยนะครับไม่มีแผลไม่มีหลักฐานนะครับเล่นเสร็จลูกค้าขอเต๋าเอาให้ไปเลยครับ ไม่ต้องมาทะเลาะกันนะครับลองเอาอีกเปิดหนึ่งนะครับ เสียงมันจะ ทุบนุ่มๆทุ้มๆนะครับลองฟังดูครับเวลา6กับ4กับ2มันมานะครับ อย่างนี้แรงครับ อย่างนี้แรงเปิดนี้คือแรงเราไม่ต้องไปเล่นก็ได้ เราอาศัยแทงลูกขยัน เราไม่ต้องฟังเสียงลองดูเราจะเปิดนี้จะเปิดไวๆหน่อยนะว่าลูกขยันเนี่ย642จะมาหรือเปล่านะครับ มาเต็มตัวเลยครับ642นะครับ642นะครับ ลูกค้าท่านใดนะสนใจเต่าตัวนี้ครับเหมาะสำหรับงานลงบ่อนเลยนะครับ งานลงบ่อนเนี่ยเหมาะสำหรับมากๆเลยนะครับเนี่ยงานไม่มีแผลไม่มีหลักไม่มีแผลให้ลูกค้าที่จะได้เห็นเลยนะครับแต่เราบอกเลยว่าเรากำหัวใจยังไงเราก็ได้เปรียบครับ ดีกว่าท่านไปซื้อเต๋าตลาดแล้วแทงตามวัดแทงงานวัดดวงครับท่านเสียเปรียบแน่นอนแต่ถ้าได้เต๋าตัวนี้ไปท่านยังไงท่านก็ได้เปรียบครับเรากำหัวใจไว้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับผมอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับสวัสดีครับ